ไอ้ขับดีไม่ดีเนี่ยเป็นหน้าที่คนจูนเราโยนหน้าที่ให้คนจูนเลยเอานะนี่ขี่แบบครั้งแรกเลยนะ
ครับผม <laughs>
ครั้งแรกในชีวิต
What up, yo? เชลชิระดูเด Peaceful motherfuckers.
It's one right here.
Amero Decha
Oh shit. Tribal Creek.
กรุงเทพแบงคอก
อะไร
Gun Craft.
สวัสดีครับ
สายน้ำมันอุด
พอยัง
ครับพี่
นี่ มีท่อแล้ว มีท่อเสียแล้ว เนี่ยเดี๋ยววันนี้จะติดลองติดเครื่องเลยลองติดเครื่องถ้าไม่มีอะไรถ้าไม่มีอะไรรั่วนะลองขับเลย เดี๋ยวลองเคลื่อนตัวตรงนี้เลย
แล้วนี่เราเราอยู่กับใครพี่
ช่างเบียร์วันนี้ช่างเบียร์คิวขึ้นมาช่วย แต่ ครั้งที่แล้วเราลองสตาร์ทไปแล้วแต่ตอนครั้งที่ที่เราสตาร์ทอ่ะ ยังไม่ได้ใส่น้ำมันเครื่องยังไม่ได้เดินสาย oil ยังไม่ได้ระบบน้ำมันยังไม่ได้เดินง่ายๆแต่ตอนเนี้ย นี่ใส่ oil เสร็จแล้ว ใส่ oil เสร็จแล้ว ใส่ oil เสร็จแล้วเดินสาย oil แล้ว แล้วก็เนี่ยใส่น้ำมันเครื่องใส่อะไรคือทุกอย่างทำให้มันพร้อมจะขี่อ่ะ
โอ้โหนี่เกือบร้อยแล้วนะพี่
พร้อมลองขี่พร้อมลองขี่ไม่ได้พร้อมลองแต่เมื่อกี้ เมื่อคืนผมก็นั่งเก็บสายไฟไปเรื่อยๆไงเก็บให้มันดูเรียบร้อยใช่ป่ะมาวันนี้ตามไม่ติด ก็เลยต้องวิดีโอวิดีโอคอลไปหาช่างซิ่ง เออก็โอเคนี่ตอนนี้ติดแล้ว ติดแล้ว เดี๋ยวลองดูว่ามันจะยังไงเมื่อกี้มันติดขึ้นมาแล้วแหละแต่ว่าเท่าที่ดูนี้ ออนดู เบนซินก็ไม่รั่ว
ครับ
น้ำมันเครื่องก็ ยังไม่เห็นว่ามันรั่วนะ
ยังไม่ได้ขับ
ใช่ เนี่ยเดี๋ยวลองลอง เดี๋ยวลองอุดอุดสายตัวนี้แป๊บนึง
เล็กไปปะ
เหรอ
ไม่เล็กหรอกพี่ ทำลายมัน
เอานะ ลองกันนะ
อืม อู้ลืมเอาที่วัดไฟฉายมาเลยนะ
อยู่ไหนอะ
อยู่บ้านเลยดิ
เร่งไม่ได้
อืม
เร่งระดับ
หืม
มีอะไรผิดไหม
อืม
เร่งระดับเร่งแล้วบึ้บดับเลยอะ
ก็
เนี่ย เนี่ยแต่ถ้าไอ้ลองลองเบาๆก่อนนะ
ปล่อยมันเดินไปก่อนพี่ น้ำมันอะไรมันต้องปรับอะไรบ้างพี่
ปรับอะไรอ่ะ ทำไม่เป็น
นี่น้ำมันอ่ะ
น้ำมันอะไรเบนซินน่ะเหรอ
ไม่พวกเนี้ย
ปรับแล้วแรงดันอ่ะ
เอาเหรอ
ปรับไปแล้วกูเลยถอดเกจออกไง
อ๋อ
แรงดันมันต้องอยู่ประมาณ ห้าสิบเท่าไหร่ไม่รู้เกือบหกสิบอ่ะห้าสิบห้าห้าสิบแปดมั้งหรือห้าสิบแปดหกสิบอ่ะกูปรับไปแล้ว
อ๋อ มันต้องปรับดูอะไรไหมไม่ต้อง
กูก็ไม่รู้ทำอะไรไม่เป็นเลย ลิ้นก็เป็นลิ้นไฟฟ้าปรับอะไรไม่เป็น
ต้องเสียบคอมอะไรไหม
หรือเรา over spec มันเกินไปน้ำมัน
อืม
เกี่ยวไหม
โบร มันก็โบรเลยอ่ะ
หรือว่าเราไม่มีกอง
อืม จริงเหรอพี่
ไม่รู้อ่ะไอ้เหี้ย
วันนั้นมันยังเดินดีกว่านี้
อืม
วันนั้นมันยังเดินเบา
นะวันนั้นที่ไม่มีท่อยังเดินดีกว่านี้อีก หรือว่าเราทำอะไรกันไม่ดีวะ
โอ้โหและ
แต่พวกเซ็นเซอร์มันไม่น่าจะเกี่ยวด้วยเพราะว่ามันยังไม่เริ่มร้อนเลย
ใช่พี่ เซนเซอร์น่าจะยังไม่มีอะไร
น่าจะยังไม่เกี่ยวกับเซ็นเซอร์ทั้งหลายนะ ตัว warm อะไรเงี้ย
อืม
หรือว่าแรงดันเบนซินมันเยอะไป
อืม
ลองคายไหมไอเบียร์
ผมคลายไหมพี่
ลองดิเนี่ยเนี่ยลองลองลอง เนี่ยเนี่ยตัวเนี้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 ย
โอ้โหเจอแบบนี้ไปไม่เป็นเลยพี่
ก็ไม่รู้จะไล่ตรงไหนอ่ะมันเป็นสายไฟเป็นเซ็นเซอร์อะไรเงี้ย
สายไฟมหาศาลเลย
สี
ยากเลย แค่นี้ก็รู้แล้วมั้งพี่
จริงๆถ้าออกมาน่าจะฟู่เลยนะนี่มาแล้วน้ำมันอ่ะเนี่ย
หมี อ่ะลองนิดนึงพี่
เอาจริงเหรอ
แป๊บเดียวแล้วพี่ก็ปิดเลย
เอานะ
อ่ะ
กูว่ามันมาอยู่แล้วแหละดูจากทรงอะ
มา มา
มันก็มา ต้องมีเสียบอะไรผิดอะกูว่า
เซ็นเซอร์อะไรสักอย่าง
พอเร่งมันแปลกๆมันไม่เร่ง
เอาให้ดับไปเลยเอาให้ดับไปเลยพี่
เนี่ย ดับไปเลย เดี๋ยวกูเสียบอะไรผิดวะ
พี่ผมขอลองเปลี่ยนสายเป็นอันนี้ได้ปะ
คือสายจากล่างขึ้นมามันเป็นเขียวแต่มันออกมาทางนี้มันเป็นดำเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมนี่เขียวนี่ดำเห็นไหม
อืม อันนี้น่าจะแต่ มันมีทำงานที่อ๋ออันนี้คือที่คันเร่งไฟฟ้าเนี่ยพี่
ไอ้เส้นยาวๆอ่ะที่กูม้วนไว้น่าจะน่าจะเป็นคันเร่งไฟฟ้า ว่าไงซิ่ง
การ regulate อะไรตั้งแล้วเหรอ
ตั้งแล้ว
ตั้งเท่าไหร่ดี
ตั้งห้าสิบแปดมั้ง
ห้าสิบแปดเอาสักเอาสักหกสิบห้าห้าพี่
หกสิบห้า
มันวัดไม่ได้ว่ะเพื่อน
เอาก็โอเคไปใส่ดิมึงก็หาทางถอดต่อออกมา
ตอบเลยนะ
อ่ะ
อะไรนะ
ลอง regulate ใหม่ใช่ไหมเอาหกสิบห้าใช่ไหม
หกสิบห้าครับพี่
โอเคโอเคเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวโทรบอก
รูด
อยากจะจะหมุนอย่างนั้นเบียร์หมุนหมุนที่ทองเหลืองเบียร์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแตก พอก่อนไหม
อืม
กูออนนะ
อันนี้หกสิบ
ลองสตาร์ทนะ เท่าไหร่
หกสิบ
เอาหกสิบห้าเยอะกว่าหกสิบห้า
เอาเข้าใช่ไหม ตรงไหนพี่ เจ็ดไหมเจ็ด
เจ็ดเลย
เดี๋ยวลดลงมา
แหมเขาหกสิบห้าก่อนสิเขาก็บอกหกสิบห้า
ลองนะ ภาพไปเลยป่ะ
เป๊ะเลย
ได้ไหมสะดุดหน่อย
หน่อย ไหนลองเจ็ดสิบ
ๆฮะ
ลองเจ็ดสิบ เท่าไหร่
เลยหกห้ามาหน่อยเนี่ย ดีขึ้น ลอง
เร่งได้เลยเออ
ลองแปดไหมแล้วค่อยลดลงมา
หกแปดเนี่ย ถ่ายแล้ว
ค่อยลด อ่ะ
เร่งได้
สะดุดปะสะดุด
แต่ก็เออมันขึ้นมานิดๆอ่ะ
นี่ลงเร็วกว่า
ปีนี้นี่ปีงู ออกเสื้อลายใหม่มานี่ ลาย FXR ข้างหน้าจะเป็น ยู เอฟ โอ แล้วมีเอเลี่ยนแบบนี้นะข้างหลังก็จะเป็นมีงูปีนี้ปีงูไง ก็มีงูมี FXR FXR วางเครื่อง M แปด ด้วยกำลังเฮอนี่ ลาย Let and Go อันนี้เป็น support นี่
มีขาวดำนะครับ
ใช่มีสีขาวกับสีดำนี่แล้วก็ The Fat Mexican นี่ขึ้นรูปอันนี้ ชื่อลาย Big Logo นะอันนี้ Big Logo อันนี้ลายยักษ์นี่เป็นยักษ์ ถือปืนนี่ยักษ์ แล้วก็จะมีลายพระแม่อันนี้พระแม่นะ พระแม่ข้างหน้าเป็นแบบนี้ ข้างหน้าเป็นแบบนี้ ลายนี้ ลายนี้กับลายแซมเนี่ยอันนี้ลายแซมนี่แซม คือพระแม่กับแซมเนี่ยจะมีแขนยาวแต่ลายที่แขนจะเหมือนกันนะ โอเคนี่แหละสรุปลายเสื้อมีประมาณนี้สนใจทักในเพจมานะครับ นี่ปีนี้ลายงูลายงูเอาลายงูไปก่อนนี่ โอเค ฝากไว้ด้วยครับสวัสดีครับ
อืมแต่มันก็แค่เป็นเซ็นเซอร์รอบไม่ใช่ไม่ใช่เหรอ
ไม่น่าจะเกี่ยวไหม
อืม
แบบนี้ลงเร็วกว่านะ
นี่เท่าไหร่
ก็ไม่ไม่ถึง
ไม่ถึงหกแปด
หกห้า เจ็ดสิบประมาณเจ็ดสิบเจ็ดสิบหน่อย
มันก็ไม่ค่อยมันก็ปุ๊บปุ๊บปักอยู่อ่ะอาจจะต้องจูนแหละ
อ่ะ อ่ะ
เดี๋ยวไปทางนี้ก่อน
ได้
ไอ้ไอ้นั่นเก็บดีๆเบียร์ สรุปแรงดันก็ ประมาณเกินหกสิบห้ามานิดนึง ใส่ไม่ได้ซองเบียร์ นี่นี่นี่เดินเราได้แล้ว
ขอดูอีกทีครับพี่
ยังไม่กล้าเร่งเยอะไม่รู้มันสมบูรณ์หรือเปล่า
เนี่ย หรือว่าจะลองนี้อยากรู้อ่ะ
ลองอะไร
อยากรู้อ่ะ
เสียบดิ
ไม่ใช่ผมทอดออกมาเว้ย
ลองเสียบดิ อ่ะ
อะไรเว้ย ผมเสียบอันนี้ไปเว้ย
โอ้ยิ้มออกเลยเหรอครับ
ยิ้มออกดิที่มันทำอะไรไม่เป็นอ่ะ นี่ฉันไม่ยอมถอดนี่ใส่เลกูเลตก็ไม่รู้อะไม่ใส่เลกูวัตก็ไม่รู้เพราะว่า
ไม่รู้เท่าไหร่
เรานั่งเทียนหมุนอะ โอ้ยปวดหัวกับ เอ็ม แปด ไม่เป็นไรหน้าที่เราคือทำให้มัน
ติด
เคลื่อนตัวได้
ลอยซิ่ง
ไอ้ขับดีไม่ดีเนี่ยเป็นหน้าที่คนจูนเราโยนหน้าที่ไปให้คนจูนเลย
แต่เราต้องหาสายนี้ถามมันเดี๋ยวมันก็รู้พี่
เดี๋ยวไอ้ผู้สายไฟรายละเอียดเดี๋ยวไปว่ากันตรงโน้น
อืมว่า สรุปแล้วไหนสายสายตรงนั้น
ให้ใครจูนดีวะไอ้โมดีกว่านะ
อืมคุยง่าย
คนดีคนเดิมนะครับ
เออไอ้โมก็ได้วะเพราะว่า
เราไม่น่าไปไหนอยู่แล้ว
ไอ้โมมันต้องสู้กับเราไงคือมันไม่ใช่มันไม่ใช่ว่ามัน มันจะเสร็จง่ายๆไงคือมันต้องให้ไอ้โมอันนี้อะไรวะอะไรอย่างนี้ด้วยอ่ะมันต้องแบบ
พี่โมดีกว่า
ไอเบียร์ เนี่ยใส่สายปุ๊บมันจะถอยไปตรงนี้นะไล่เบรกหลังนิดนึงนะลองขับเลย เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
เอาเลยนะพี่
เดี๋ยวลองเดี๋ยวลองดูว่าเดี๋ยวต้องขอไล่เบรกหลังหน่อยเบรกหลังมันจมอยู่ตอนนี้ยังไม่สมบูรณ์ เนี่ย
ผมคนเดียวก็ไหวพี่ รถมันเบาๆ
รถเลื่อนรถเลื่อน โอ้โหเข็นสุดแรงเลย นี่ไอ้นิก
ครับพี่ <laughs> เมื่อกี้เรา ทำการทดลองสตาร์ทคงสตาร์ทเครื่องเบิ้ลอะไรได้นะครับ
น่าจะได้
นี่เดี๋ยวขอแวะนี่ก่อนดีกว่าพี่ ท่อเรานี่พี่
นี่นี่นี่ซาเวียซาเวีย ให้ซาเวียจัดการให้แต่ก็บอกว่าเอาประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
บอกว่าอยากได้ปลายตรงๆไม่อยากได้เชิดหรือไม่อยากได้ยาวอะไรเงี้ยก็ออกมาเป็นประมาณนี้แหละ
อันนี้ม้วนหน้านะครับ
ม้วนหน้าใช่ธรรมดาธรรมดา เอ็ม แปด ส่วนมากเขาจะมาตรงนี้กัน ออกมานี่สูบหลังเขาจะออกมาประมาณแค่เนี้ย
ครับผม
ของผมม้วนไปข้างหน้าเลยเพราะว่ามันติดชุดเกียร์โยงผม
ครับ
ชุดเกียร์โยงที่ผมดีไซน์เองก็จะงงๆหน่อย
เอาเลยอะพี่
เอาแล้ว เอานะนี่ขี่แบบครั้งแรกเลยนะ
ครับผม
ครั้งแรกในชีวิต
เดี๋ยวขอดูฟังเกียร์นะครับ
โอ้ยนี่มันต้อง ต้องจูนยังไงเนี่ยมันมันแปลกๆแบบ เหมือนมันไหนป่ะมันช้ากว่ามือเราอ่ะ
น้ำมันน้ำมันเล็กเปล่า
เนี่ยดูนะ เอานะ มันฟิตมันเบิ้ลไม่ได้อ่ะ
มันไม่ค่อยได้ หรือว่าซื้อออกเทนมาใส่เลยจริง ว่าน้ำมันน้ำมัน
ออกเทนเลยเหรอ
เออ เครื่องอเมริกามันเป็นอย่างนี้แล้ว
นี่วนหน้าบ้านยังเหนื่อยเลยตอนนี้
เฮ้ยทำไมเสียงเงียบ
ดับ
ทำไมเงียบพี่ ไม่รั่วแล้ว เฮ้ยหรือรั่ววะ
ฮะ เอาโทรศัพท์ไปก่อน เผื่อมันดับเอาโทรศัพท์ก่อน
เฮ้ยนำก่อนเลยพี่ นำก่อนเลย
ไม่ดับ นะ น่าจะมั้งพี่ ยังไม่กินยังไม่กิน
ไม่ไม่มีตัวไอ้นี่มาแล้วเข้าง่าย ซื้อมาลองแล้ว ไม่ตัว
อ๋อไอ เรียบร้อย เติมน้ำมันมาแล้วล้นมาแล้วเรียบร้อย ล้นออกฝั่งนี้เลยเติมฝั่งนี้ล้นออกฝั่งนี้
โอ้ที่หายไปนี่คือไปเติมน้ำมันเหรอพี่
เติมน้ำมัน แต่เขารู้แล้วเขาเขาหลังไม่ยากเขาหลังเติมเติมฝั่งนี้ไง
ครับผม
เวลาเต็มจะได้เต็มฝั่งนี้เพราะฝั่งนี้ปุ๊บพอมันล้นมาฝั่งนี้ปุ๊บฝั่งนี้ล้นเลยล้นออกนี่เลยยาวๆเลย เดี๋ยวเขาหลังเติมฝั่งนี้เอา
แล้วเป็นไงบ้างครับ คิดว่าต้องทำอะไรเพิ่มบ้างพี่
ทำอะไรวะเดี๋ยวก่อน ทำโช้คหน้าโช้คหน้ามันนิ่มไป เป็นโช้คหน้าใหม่คราวนี้มาใส่ไฟหน้าไฟหลังแล้ว ใส่โม่งใช่ป่ะใส่หัวโม่งใส่ไฟหน้า ยึดไฟหลัง แล้วก็เชื่อมเฟรมประมาณนึง
ครับ
แล้วก็ ลองขับเลยออกทริปต่างจังหวัดทีนึงเลยก่อนเลย
<laughs>
ออกหนึ่งทริปก่อน เป็นการ test ว่ามัน ใช่ไหมแต่อาจจะต้องจูนใหม่ว่ามันแบบมันมัน อย่างว่าเราไม่มีกรองอากาศแล้วเราเปลี่ยนท่อใช่ป่ะแล้วเราไม่ได้จูนอ่ะ มันขับมันก็จะแบบ แปลกๆหน่อยแต่มันขับได้นะ ตอนนี้ประมาณนี้ก่อนนี่มันขับได้แล้วนะมันก็ขับนุ่มเลยดีปกติแล้วนะ คือต้องบอกไว้ก่อนนะไอ้คันนี้พอทำ อะไรพวกนี้เสร็จอ่ะเดี๋ยวเราจะ ถ้ามันขับกลับจากทริปแล้วมันสมบูรณ์ปกติใช่ป่ะ เราลื้อเลยถอดเลย
ชุดใหญ่เลยนะครับทีนี้
แล้วก็คราวนี้มาไล่ทำสีไล่อะไรเลย แต่ตอนนี้เราจะทำเพื่อให้มันลอง test ได้ก่อนอ่ะ
ครับผม
โอเค อี พี นี้ไว้ประมาณนี้
โอเคครับ
เดี๋ยวคืนนี้ได้เห่อต่อ สงสัยต้องจูนเนอะมันแปลกๆอ่ะ
ไปพี่เปลี่ยนน้ำหนู